สำนักเขาพายมา
หักของตายเนาะ
อันนี้จากไม่มีงาสั้น
ซองไอเป็นซองที่มันเป็นช่วงตรุษจีนอ่ะ เป็นซองใส่ของก็จะ
โอ้ว้าวว้าวว้าว เอาลองใช้งากินสิ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับสี่มัดโรช้างของเราวันนี้ อาหารอุดมสมบูรณ์มากนะคะ อย่าไปมองที่ควาน วันนี้กินอาหารเขาเรียกอะไรนะ สตรีทฟู้ดนะคะ วันนี้กินสตรีทฟู้ด
สตรีทฟู้ดตัวหนอน
สตรีทฟู้ดของแท้ค่ะ วันนี้มีคุณแม่อุปถัมภ์ของน้องแสนชัย คุณพี่อุปถัมภ์ช้างเชือกไหนบ้างคะ
นี่ไง
แสนชัย
นี่
แสนชัยใบบุญนะคะ วันนี้มาเลี้ยงอาหารนะคะ เยอะแยะเลยจ้า
เหมือนเวลาเด็กอนุบาลมีวันเกิดก็จะมาเลี้ยงเค้กให้เพื่อนๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แน่ แน่ ยังไม่ได้ร้องเพลงเลย
เพลงอะไร
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ
วันเออ
จะได้มีแรงมาเที่ยวหาช้างบ่อยๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะนะวันนี้มาตัดเค้กวันเกิดของคุณแม่อุปถัมภ์ค่ะ <laughs> คุณแม่อุปถัมภ์บอกไม่กินเค้กเพราะว่าน้ำตาลเยอะนะคะ ก็เลยผันเงินค่าเค้กมาให้ลูกชายแทนนะคะ
ก็เป็นน้ำตาลให้ลูกๆแทน
เป็นน้ำตาลให้ลูกๆ ซึ่ง เปรียบเทียบได้คือน้อยมาก
ไปบุญเอาอะไรอะลูก
สวัสดีค่ะสวัสดี
ส่งแครอทไป
210 ท่านที่กำลังรับชมเราอยู่ตอนนี้นะคะ
นานๆได้กิน น้องขอกล้วยด้วย
เอาอะไรอ่ะ
มาครบเลย ฉลองวันเกิดค่ะ ฉลองวันเกิด
โหเสียงเคี้ยว
โอ้ย
ห่อเป็นโตอีกแล้วแสนชัย
ผู้หญิงไม่ห่วงสวย
แสนชัยห่อเป็นโตอีกแล้ว
ผู้หญิงไม่ห่วงสวย
เป็นผู้หญิงไม่ห่วงสวย
ไม่เคยห่วงสวยเพราะว่านิสัยได้ผู้ชายมาเยอะค่ะ กล้องมันเอียงหรือทางมันเอียง
ทางเอียงบางทีอ่ะเออ
ทางเอียง โอเคแน่ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ 235 คนกำลังรับชมเราอยู่กับอาหารบุฟเฟ่ต์วันนี้ถือว่าเป็นควันหลงวันช้างไทยนะคะ
แสนชัยมีแอปอ่ะแอปเหยียบไว้ มีแอปส่วนตัวแอปเหยียบไว้
ต้องหาแอปที่ทาง
แสนล้าน
ไอ้แสนล้าน
มี
แอปเหยียบไว้
เมมอ้อย มีเมมอ้อยนะ
อ๋อหนีไป
วันนี้วันเกิดผู้บริจาคท่านหนึ่งค่ะ เป็นวันเกิดคุณแม่อุปถัมภ์นะคะ วันนี้ก็เลยมาเลี้ยงอาหารช้างให้ช้างนะคะ
เฮ้ยโยนไปให้ทางนู้นนะเฮ้ยลูก
เราจะกินแครอทเนาะ
สวัสดีค่ะ คุณเชิดสวัสดีค่ะ คุณน้ำฝนคุณ ใบบัวก็มาสวัสดีคุณลภาพรคุณวรุณทิพย์คุณต้นน้ำคุณเอนะคะ คุณพิกกี้นะคะ ดอลลี่นะคะ คุณธานี คุณสีพาย คุณน้องชาญ คุณแพรวา คุณรภาพรคุณนิพาพรสวัสดีทุกท่านค่ะ
เลี้ยวหมดเลยอ่ะ แครอทอยู่ที่เท้า
สวัสดีทุกคนรอบห้องนะคะวันนี้อยู่ในห้องเรียนของชา
เดี๋ยวเขาเก็บใช่ไหม
ฉันว่าฉันจะกิน coffee แต่มีแต่ผงอยู่เลยเนี่ยยังไม่ได้กดน้ำร้อนเลยแน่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 ฉันเห็นแล้วชงอยู่บนโต๊ะ
ไม่เอาเบื่อ
แน่แน่แน่
อ๋อ อันนี้ก็เหมือนคนไงคือข้าวอาหารตาย
สวัสดีค่ะเนี่ย
อันนี้คืออาหารตายยังไงก็ได้กิน
กินกันอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะวันนี้ทั้งวันไม่กินอีกหรอมั้ง
ใช่ใช่ใช่ย่านี่คือของตายยังไงก็ได้กิน
ไม่ได้ต้องกินอยู่สวัสดีคุณคิวนะคะสวัสดีค่ะคุณยันนาบินคุณวารินคุณมงกฎสวัสดีค่ะสวัสดีรอบๆห้องด้วยนะคะ โอ้ยแม่ตกแตกไอ้ห่านั่น
ไม่ใช่
ขออภัยนะ
ไม่ใช่เรื่องไม่
ขออภัยนะคะโทษควานค่ะตั้มค่ะไม่รู้กาลเทศะค่ะ รู้อยู่ว่าเราขี้กั้งนะคะ ขี้กั้งคืออะไรนะขี้กั้งแปลว่าอะไรนะคะ ตกใจง่าย
ตกใจง่าย
บ้าจี้ค่ะดิฉันบ้าจี้ด่าไปแล้วหนึ่ง ฟองเดียว เอาอีกหน่อยก็ได้แล้วแต่ สวัสดีคุณแดงค่ะทำไมหล่อจังคุณไพบูลย์ แสนล้านเขาถามว่าแสนล้านกินทันไหมแต่ดูจากเสียงเคี้ยวแล้ว น่าจะกินเยอะกว่าเพื่อนนะคะ
นู่นเนี่ยอยู่ที่เท้าเยอะเลย
วันนี้กินสตรีทฟู้ดค่ะ
โขก
สตรีทฟู้ดสตรีทฟู้ด สวัสดีคุณฟินิกซ์นะคะแม่ลูกหล่อจังเลยลูกแม่หล่อจังเลย
ตุนตุนตุน ตุนตุน
ห่อกลับบ้านด้วยพ่อ
ดูมีความพลอยเท้าเหยียบอ้อยไว้นะ
นี่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะคือ
หนีบ
หนีบอ้อยไว้หนึ่ง
ไม่ทำอะไรประเจิดประเจ้อ
ไอ้สาวบ้าจี้ดิฉันบ้าจี้ กินหรือยังกินเลย ดิฉันบ้าจี้นะคะต้องขออภัย ขี้ก้างคือบ้าจี้ค่ะ ชอบอุทานด้วยไหมอันเดียวกันไหม
เก็บเก็บ บอกให้พ่อเก็บเหรอ ฮะแสนชัยบอกให้พ่อเก็บพ่อเก็บ
แต่ร้านกินเรียบร้อยมากนั่นน้องจะขโมยแล้วดูข้างล่างดิ
เรียกกินอย่างเดียวเลย
ผู้ดีผู้ดี
อ๋อไม่เห็นอะ
น้อง
นี่เห็นดิ
น้องขโมยที่เท้าแล้วลูก
อะไรไปก็ได้ยกเว้นที่ซอกเล็บพี่น่ะ
น้อง
จิบเข้าหน่อยสิ
เดี๋ยว
จิกจิกเลยอ่ะจิก
จิบเข้าหน่อยสิ จิบเข้าหน่อย
ไหวไหมเอาอีกไหม
จิบ เข้า จิบที่งานนั่นแหละจิบเข้า
เอาอีกไหมเอาอีกไหมแม่พร้อมเปย์
เฮ้
คืออายุเขาห่างอายุว่าห่างกันแต่ทำไมตัวเขาเท่ากันหมดเลย
เขามีเอาไปขอเขาดิ มีอยู่แถวนี้ มาขอเขาแล้วต้องตรงเพิ่มเลย
นะ
วันนี้แสนชัยงาขาว
ลูกร้านลูกร้านลูก
งาขาวแล้วก็แตกลายงาด้วยค่ะ
วินเทจไงวินเทจแตกรายงานวินเทจ
ใช่
งานวินเทจ